รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพรศรีศักดินันท์
รัฐบาลก็ได้เร่งบริหารจัดการเรื่องแรงงานข้ามชาติอย่างเป็นระบบนะคะ โดยให้นายจ้างมีแรงงานเพียงพอ แรงงานได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายค่ะ ผลจากการลงพื้นที่ตรวจสอบการทำงานของแรงงานข้ามชาติ ตั้งแต่วันที่ 5 มิถุนายน จนถึง 19 กันยายนที่ผ่านมานะคะดำเนินคดีสถานประกอบการไปแล้ว 718 แห่ง แรงงานข้ามชาติ 1,830 คนค่ะ ต่างด้าวที่ทำงานโดยไม่มีใบรับอนุญาตทำงาน หรือทำงานนอกเหนือจากสิทธิที่ทำได้ มีโทษปรับ 5,000 บาทถึง 50,000 บาทนะคะ แล้วก็จะถูกส่งกลับประเทศต้นทาง โดยไม่สามารถขอรับใบอนุญาตทำงานได้ จนกว่าจะพ้นโทษแล้ว เป็นระยะเวลา 2 ปีค่ะนายจ้างสถานประกอบการที่รับคนต่างด้าวโดยไม่มีใบอนุญาตเข้าทำงาน หรือให้ทำงานนอกเหนือจากสิทธิ์ จะมีโทษปรับ 10,000 บาทถึง 100,000 บาท ต่อคนต่างด้าวที่จ้าง 1 คนนะคะ หากทำผิดซ้ำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับ 50,000 ถึง 200,000 บาท ต่อคนต่างด้าวที่จ้าง 1 คน และห้ามจ้างคนต่างด้าวทำงานเป็นเวลา 3 ปีค่ะ หากพบเห็นแรงงานต่างชาติทำงานผิดกฎหมาย หรือทำงานนอกเหนือจากสิทธิที่ได้ แจ้งกรมการจัดหางานนะคะ ที่สายด่วน 1694 หรือสำนักงานจัดหางานจังหวัดทั่วประเทศค่ะ